ผมจะมาอ่าน
เอ้า
บทที่เจ็ดนะครับ
เฮ้ยแล้วกดผิดเหรอ อ๋อแล้วมันหายไปไหนละ เอ้า
เงียบกริบ
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรหาย
อ๋อ
เพื่อนรักเพื่อนเล่น
ที่ผมโชว์ ผมยังไม่ทันได้เสร็จไง
เปิด
ผมจะกดเปลี่ยนฟอนต์อ๋อนี่ไงกลับมาแล้วโอเคโอเค ผมกดเปลี่ยนฟอนต์ผิดเมื่อกี้นี้ เพราะมันเด้งหายไป
กออะกะ จออะจะดอตออะตะบออะบะ ปออะปะ ออะอะ คออะขะ
ขอไข่
ขออะขะ ชออะ
ฉอ
ชออะชะ
อืมอืม
ถออะทะ ผออะผะ สออะสะ
สอ
หออะหะ คอ คออะคะ ชออะชะ ทออะทะ นออะนะ มออะมะ ลออะระ
ต่อไปสระอะไรคะ
สระอิ
อือฮึ
กออิกิจออิกิ
ไม่ใช่ละ
ตออิติ
โอ้ย
บออิบิปออิปิออิอิ คอ ขออีขิ
ขอ
ชอ
ฉอ
ชออิฉิ ทอ
อืมถูกละถอ
ทออิทิ ผออีผิ สออิสิ
เพิ่มไปไหนแล้วอ่ะไปนอนบ้านย่า
หออีหิ
ไม่รู้
บ้านยายทวดอ่า
ไม่นะ
คงไม่ไปหรอกเพราะพรุ่งนี้สอบ
ขอขออีขิ
ขอ
ขออีขิ
คออีคิ
คออีคิ ชออีชิ ทออีทิ
ธนบุรี
นออีนิ มออีมิ
ไม่ใช่ไทยเหรอ
ลออีริ
ฮะ
อ่านต่อไปนะครับ
สระอึ
กออึกือ จออึจือ ตออึตือ บออึบือ ปออึปือ ออึอึ ขออึขึ ชอ ชออึชึ
ฉอ
ชออึชึ ถออึถึ ผออึผึ สอ
ถูกแล้ว
ถอ
สอ
สอ อะถะ
ก็สระอืออยู่ดีจะไปสระอะได้ไงเนี่ย
สอ อึสึ
สออือสึ
สออึสึ หออึหึ ขออึ
คอ
ขอ คออึคือ
คออือคือ
คออึคึ ชออึชึ ทออึทึ
ทอ
นออึนึมออึมึ
มออือมอืม
ลอ ลออึลึ
ต่อไปสระอะไรคะ
สระอุครับ
สระอุอยู่ข้างบนหรือข้างล่างคะ
ด้านล่างครับ
โอเคค่ะ
กออุกุ จออุจุ ตออุตุ บออุบุปออุปุออุอุ คอขออุขุ
ขอ
ชออุชุ ทอชอ
ถอ
ทอ
ถอ
ถอ
อุ
อุทุ
อุ ผอ
สอ
ผอ
ขออุ ผุ ไส้สออุสุ
สุ
ทอ
หอ
หออุหุ
อือฮะ
คอ ขอ
คอ
คอ คอ เดี๋ยวเอาก่อน
คอ
คออุคุ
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 ชออุชุ
ชออุชุ ทออุทุนออุนุมออุมุ ลออุลุ เดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านต่อไป นะครับ
อ่ะฮะ มออา
โมอามา
ซออี
ซออีซิ
ซออีซิ มาซิ
มาซิ
หออือหือ
เออหออึหึ
หออือหือ
หออึ
หือหือ
หออึหึหึ
ปออุ
ปออุปุ
ปุ ปออะปะ
ปออะปะ
ปุปะ
ปุปะ วอ
หออือฮือหออือฮือ
หออือฮือ หออือฮือ
ฮือฮือ
ฮือฮือ
นออะนะ
นออานะ
จออะจะ
นอจะจะ
จะไม่ตรี
จะตีจะ
นะจะ
นะจ๊ะ
มอแอ
มาแอแม่
แม แม่เอกแม่
ไม่เอกแม่
จออาจาแม่จัตวา
จออาจาไม่ถอยวาจ๋า
แม่จ๋า
แม่จ๋า
จ๋า
แม่จ๋า
จ๋า อ่ะ ทีนี้ไม่ต้องสะกดแล้วค่ะ
โอเค
อ่านเลยค่ะ
ไป ปู ปะ
สระอุค่ะ
ปุปะ
อือฮึ
นะ จ๊ะ
เก่งมาก
เฮ้ย ข้างหลังมันมองไม่เห็นนะ
มะ
มออะมะ
มะ มะไฟ
สองขวดแล้วก็น้ำลูกเบียร์
ยา
ใยบัว
ใยบัว ตัว
สระเอีย
เอาเลยกดอีกรอบหนึ่งก่อน
เอีย ตัวเอีย
อืมสระเอียนี่
ส้มอีกรอบหนึ่ง
ตอ
มอ
มอเอียเมีย ตัวเมีย
แล้ว
ขอ
ขอเอือ
สระเอีย
ขอเอียเขีย
เขียไม่เอก
ไอเอกเขีย
ดออู
อ่าโอเค
ดู
ถูกต้องถูกต้อง
เขียดู
ผออูผู
ขออูผู
ไม้โท
ไม่โทผู้ ดออีดี ผู้ดี
นี่มาแล้ว
สอ สออีสี
สออีส
พันห้านะ
ี
ดอ อะ
เอา
ดออา
เออเหลือ
ดออาดา
ไป
สี
ดูสีส้มเลยเหลือเท่าไหร่ละกดสีส้มดูก็รู้แล้ว
ดา ออาอา
นั่นมันเงินเรา ไม่ใช่สีส้ม
ตอ
ส้มคือเงินเหลือของลุงีตู่นะ
อ อี
เนี่ยโอ้ย
ไม่จัตวา
ไม้ตัดตะวา ตี
นี่ใช้ได้อีกยาว
อา
อาตี พี่ กอ เอ
ถูกแล้วกอเอ
นี่สองทุ่มแล้วนะ
เก
เกไม่จัตวา
วาเก๋
พี่
พี่เก๋
เขายังไม่อนุมัติอีกเหรอ
จอเอเจ ไม้ตัดตะวา เอ้ย
ไมตรี
ไม้ตี
เจ๊
ใจ
เจ๊อะเจ๊อะ
เจ๊ เจ๊ดู เจ๊
เจ๊อะไร
จอ เจ๊จุ
เจ๊จู
เจ๊จู
ทออูทูไม้เอก
โท ทู่
ทออือถือไม้เอก
ทื่อ ทู่ดื้อ
ทู่ทื่อ สระอืออีก อันนี้อือ อันนี้ก็อือ รออือ รือไม้โท
ลือ ลือ
รื้อ
รือ
รื้อหา
รือหา ฟอ
ฝอ
ฟออาฝา
อา ทออ
ทออีที
ี ฝา
ฝาท
ฝาชี
ี
ชอช้าง
ฝาชี
มองเห็นเป็นทีได้ไง
เอาแล้วทำไมแม่ แม่ทำไมแม่พูดทีอะ
อ่ะ ต่อ
ดีใจ ซอ
สอ
สอ ไอ ใส ไม้เอกใส
ไม้เอก ฝออา
ฝา ฝออาฝามออือมือ
ฝออาฝาไม่เอกฝา
สะ ฝออาฝาไม่เอกฝา มออือมือ
ใส่
ใส่ฝ่ามือ
อือฮึ
ถอ อนอถอน
สระอือ
ทออือทือ
ถออือถือ
ฮะ
ถออือถือ
สี่
ดออือดี
ดออ
ี ถือดีดี
ถือดีดี
มี ลอง
สระไอ
มี ไอ
รอเรือ
รอไอไลไม้เอกไล่ มีไร่นา ยา ไก่
กอแอ
แก
ไม้โท
ไม่ถูกแก้
ขอไอ
ไข
ไม้โท
ไม่ถูกไข่
ยา
ยาแก้ไข้ พ่อไป
ปอปลาไม่เอ
ป้า พ่อ
ป่า
พ่อไปป่า พ่อ
หืม
พี่มี
สระเอือ
สอเอือเสือ
สอเอือเสือ เสือไม่โท
ไม่โทเสื้อ ผ้า
ขออ่าอ่านไหม
พี่มีเสื้อผ้า
อืม
แม่ ทำ
สระอือลูก
ถือ
ถือ
ถือ แม่ทำถือ
ไม่มีทำลูกแม่ถือเฉยๆถอโอ
แม่ถือ ทอโอนอถง
ถอโอ
ทอโอโถ
ยออา
ยาโถยา
แม่ถือโถยา
แม่ถือโถยา ใบโบก
หืม
ใบบัว ใบบัว
โอ้
ใบบัว ใบบัวดู ภูผา
อย่าจำสิลูกให้อ่าน
ภูผา มาหา ใบโบก
เออ เก่งมาก
โอเคพอแล้ว
จบคลิปครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เก่งมาก
เออ